สวัสดีค่ะ พี่ชื่ออะไรคะ พี่ก็เป็นเจ้าของร้าน Liucha สาขารัชโยธินที่กรีนวินเทจนะคะ
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็คือประมาณ6:25 นาที ถ้าใครซื้อชาของร้าน Liucha 2แก้ว เรามีเกมให้เล่นก็คือจับแจก
โลดมา ชามะลินะคะค่ะ คุณพี่จับดูค่ะ ถ้าคุณพี่จับได้ชามะลิคุณพี่ก็จะได้รับของรางวัลไปค่ะ แฮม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  คุณพี่ได้ครับของรางวัลไปค่ะ เลือกสีได้เลยค่ะคุณพี่ ค่ะ เมื่อกี้ลูกค้าบอกเลือกชาริลไปนะคะ เรามาดูกันว่าลูกค้าได้อะไรค่ะ คุณลูกค้าได้ช็อกมิ้นท์ค่ะ โอ้ขอบคุณนะคะที่ร่วมสนุกกับเราค่ะ น้องเลือกชามะลิไป เรามาดูกันนะคะ น้องได้ชามะลิ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ร่วมสนุก รสชาติเป็นยังไงคะคุณพี่รีวิวให้หนูหน่อยได้ไหม
หวานหอมอร่อย
โอ้หวานหอมอร่อยโอเค
ใช่ แม่ค้าอัธยาศัยด
โอี้